เผยนาทีน้องไซลาสลูกแม่ดิวพูดภาษาอีสานสำเนียงชัดมาก ตกหลุมรักเข้าอย่างจังเลยทีเดียวสำหรับน้องไซลาสลูกชายของดิวอริสราทองบริสุทธิ์กับสามีนักธุรกิจชาวไต้หวันเซบาสเตียนลี ที่เพิ่งฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ1 ขวบไปเมื่อเดือนก่อนล่าสุดสาวดิวอริสราก็ได้เผยโมเมนต์เมื่อพี่เลี้ยงน้องไซลาสได้ถามน้องไซลาสเป็นภาษาอีสานว่าดื้อไหม ซึ่งหนุ่มน้อยไซลาสก็ได้ตอบกลับทันทีเป็นภาษาอีสานด้วยน้ำเสียงชัดเจนว่าบอแปลว่าไม่ งานนี้ทำเอาแม่ดิวอริสราถึงกับเขียนแคปชั่นแซวลูกตัวเองไว้ว่าลูกครึ่งประเทศอะไรครับเนี่ยทำเอาแฟนๆที่ได้เห็น ต่างก็เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของน้องไซลาสกันยกใหญ่